สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านนะครับ วันนี้มาที่เมืองกัวเตมาลามาเจอ mage ระดับ A ครับ Magdalena Camilla ครับอ่า mage คนนี้ก็ จริงๆเป็นนักร้องนะ แต่ทางอาชีพในเกมเขาให้เป็น hygienist ทำความสะอาด <laughs> เป็นนักร้องนี่นาเป็นกวีและนักร้อง ดูประวัติสักเล็กน้อยครับ คามิล่าก็เป็นกวีและนักร้องจากเม็กซิโกแล้วครับ เธอเรียนรู้วิธีการอ่านและเขียนภาษาละตินตั้งแต่อายุยังน้อย ในฐานะนักดนตรีและนักแต่งเพลงที่มีความสามารถ เธอก็สนุกกับการแสดงบนเวทีด้วยเพลงของตัวเองโดยไม่เคยพลาดแม้แต่จังหวะเดียว ก็จะเป็น mage ที่ เราจะต้องได้เพื่อจะได้ไปหา ดาวินชีนะครับ ดาวินชีก็สุดยอดเลยระดับ superior เอาเรามาดูเอฟเฟกต์กันครับ เอฟเฟกต์
Where should I sing today?
เป็นการหลบหลีกปืนใหญ่นะครับ อันนี้แมว <laughs> กำจัดหนูบนเรือเออ ช่วยรับน้ำฝนได้เพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ก็ป้องกันหนูระบาดในเรือนะครับเออ
Where should I sing today?
นี่ก็จะเป็น เพิ่ม ลด critical ของศัตรูลงนะครับ ในทุกการโจมตีเลย ลด critical ของศัตรูมีโอกาสลด วิ่งเร็วขึ้นเรือวิ่งเร็วขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเลเวลสามสิบ เลเวลเก้าสิบ สะท้อนความเสียหายที่เกิดจากการถูกยิงด้วยปืนใหญ่นะครับ นี่เลเวลเก้าสิบ เพิ่มความเร็วเรือฝีพายครับ
Where should I sing
ถ้าเราทำ potential นะทำโปรโมทให้ ตันเลย ก็จะได้ ยิงปืนใหญ่แบบ critical ต้านทานขึ้นมา เพิ่มการต้านทานปืนใหญ่ critical ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
I bet I can sing better than the siren.
โอ้พูดใหญ่เลย อันนี้ก็ลดการใช้น้ำใช้อาหารระหว่างการสำรวจ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดู ยุทธนาวีเพิ่ม อำนาจการยิงปืนใหญ่ ให้กับฝ่ายเรานะครับ หนึ่ง หนึ่งลำนะครับเป็นเวลาสาม turn นี่ก็สี่ skill level หนึ่งนี่ ก็สู้กับตัวต่อตัวก็ powerful attack ครับ ดูเสียงหน่อย <laughs> ร้อง
Where should I sing today?
ร้องเพลงเก่ง <laughs> สาวเม็กซิกัน <laughs> อ่าโอเค นี่แหละครับดู relation mate นะปั๊บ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 นะก็จากอ่าโรมาตี แล้วผมก็เลยมาเจอ
I bet I can sing better than the sirens.
คามิล่านะ แล้วต่อไปก็จะเจอเลโอนาร์โด ดาวินชีนะครับ
Where should I sing today?
มาดู การจ้างอ่าใช้เงินเท่าไหร่เนี่ยสิบล้านดูแคทอ่าสิบล้านดูแคทจ้างคามิล่าเลย ได้ไหมเนี่ยอ่าไม่ได้
I'm sorry, I need to perform today.
อ่า <laughs> ต้องใช้ตัวช่วยลดระยะเวลาหน่อยอ่าอันนี้ใช้ตัวนี้ละเออมันยังมีเวลาเหลือครับเหลือเฟือเลย
Where should I sing today?
อ่าโอเค โอเคอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งสิบล้าน one two three โอเคโอเคไอ้
I'm sorry, I need to perform today.
ยาโอ้ โอ้เริ่มยากแล้วเริ่มยากแล้วอืมเริ่มยากแล้วนะเริ่มยากแล้วเริ่มยากแล้วเริ่มยากแล้วอ้าวละนี่แหละนี่แหละสิ่งที่กังวล
I bet I can sing better than the sirens.
อืม อ่ามาเอามาอีกรอบนึงครับเอามาคามิล่าออกมาเลอะเลอะเลอะเอ
Express my happiness with a song.
อ่าได้แล้วขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับมีอะไรน่าสนใจก็มาเล่นให้ชมกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ